เด็ดเด้อ
สวัสดีครับ อาจารย์น้อย Channel นะครับ หรืออาจารย์น้อยร้อยศพนะครับนี่ดูปุ๊บก็ ถูกเลยครับ ตัวบักเอฟนะครับ
สำแขน
โอ้โห นิ้วก้อย
โอ้ ยอด
เรามาดูเบ็ดกันครับ ว่า จะถูกเยอะไหม วันนี้ ฝนก็ไม่ตกเริ่มหนาวๆแล้วครับ
ขาเริ่มดีแล้ว
ไม้เอาไว้ฟิงไฟก่อไฟไม่ใช่ฟิง
เงียบ
แรกอาจจะไม่ถูกนะครับ แล้วก็ ถูกไม่ถูกก็เราก็ใส่ดูถ่ายทุกวันครับ แต่เรายังไม่ได้ลง
เพื่อให้คนดูได้ดู
ให้ได้ดูเดี๋ยวบางทีก็อาจจะถูกตัวใหญ่ๆครับ
เงียบ
นี่ครับ มือ เขาเรียกมืออะไรมือใส่เลยนะครับ ยังไงก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
เมื่อคืนก็ได้ความสี่ตัว อยู่ใกล้โรงพยาบาลมีแต่คุณหมอทั้งนั้น
คืน <laughs> มีแต่ปลาหมอนะครับ ตอนกลางวันจะถูกปลาหมอ กลางคืนหมอนอน ลุยน้ำครับลุยน้ำ น่าจะลุย
บาโต้เหรอบุเนี่ย
รับติดตัวเขาเลยบ่
เฮ้ยตุ๊กตุ๊ก
ต้องขออภัยนะครับพูดภาษาพื้นบ้านมั่งครับ
โอ้โหนี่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 
นี่นะครับตัวเท่ากันเลยนะครับโอ้โหอีกตัวหนึ่ง <laughs> หวานนะครับวันนี้ <laughs> ตัวโอ้โห
ใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ <coughs> นี่ก็ใหญ่สุดแล้วครับวันนี้ น้ำยังไหลอยู่
ลุก
หลุดป่ะ
อืม เย้วุ้ย
เอ๊ะมันมากินมั้ง
อีกกำลังเกลอยดึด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 โอ้ ดูไปดีวะวะ หาคุยกันเอง อีสู้ เฮ้ยบลู
เสียดาย เหยื่อยังอยู่นะครับ มาดูทางโน้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ ไม่มี
ในดงก็เงียบ
ไม่มี เกาะเบ็ดก่อน ถ่ายยากหน่อยครับ เพราะไม่มีขากล้อง น้ำแห้ง
ไหน
ถ่ายไม่ได้ดูกล้องครับมัวแต่ดูเบ็ด ตรงนี้น่าจะถูก
โอ้ย
ปลาไหลนู่น ฉกตรงนู้น
อะไรไม่มีเลย
ปลามันไหลไปหมด ทีนี้เข้าทีมาก
สวยสวยปีนี้
รถเกี่ยวบนนะครับ ทีนี้บนทุกที่แหละ
อย่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่นี่นี่
นะครับนี่น่าจะโดนนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีกแล้วครับ
เออ
ไหนดูนะครับตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่อีกแล้วนะครับสามตัวแล้วตัวใหญ่
ใส่นี่ไม่ต้องเคี้ยว
เลยกลืนเลย ใหญ่เท่าเท่ากับเหยื่อนะครับเหยื่อเท่าไหร่ก็เท่านั้น
โอ้อันนี้
อันนี้
นี่สงสัยตัวใหญ่
ไหน ใส่ตัวใหญ่หรือเปล่าเป็นปลาไหลไหม
เบ็ด เป็ดไปข้าง
ไหน ดูสิ เอาลมขนาดนี้ไม่เห็นมีดินเลย เงียบกริบ
หาย เฮ้ยโอ้ยหลุด
ใส่ปลาไหล ถ้าปลาไหลมันจะวนนะครับ เดาเอา
<laughs>
นี่ครับทุ่งนาข้าว สวยงามตามท้องเรื่อง
ปีนี้มีข้าวสวย
นี่ไปต่อนะครับ
ๆโอ้โห
โอ้โหรถถูกนะครับอีกแล้วนะครับ
โน่หลุด
โน หลุดหลุดหลุด ดีนะครับมาทันปลาหมอ นี่นะครับ
อยู่ใกล้โรงพยาบาล มีแต่คุณหมอ
นี่ เดี๋ยวคืน
เดี๋ยวคืนไว้ก่อนเพราะไม่มีอะไรใส่
ไม่ได้เอาถุงมากลัวมันถูกตัวใหญ่ใส่ไม่ได้มันขาดนะครับ เลย ใช้ ถือเอา
แม่หมานหมานวันนี้
ไม่หลุดเลยนี่ เสร็จแล้วเนาะ ยังอยู่อีกนะครับ ห้าสิบคันนี่ก็
ตัวไงถึงเบื่อ
อันนี้ก็ตามไปดูนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ต่อไม่เป็น
เออนี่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 ใหญ่ใหญ่
โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วนะครับ
ใหญ่เหมือนกัน
นี่นะครับ
ใหญ่เหมือนกัน
มีแต่รุ่นนี้
เออ
รุ่นนี้ทั้งนั้นนะ นี่
เออใหญ่
ใหญ่มา
ใส่เท่ากันเลย
ก เนี่ยนะครับ
โอ้
กี่ตัวแล้วสี่ห้าตัวแล้วครับ เยอะถ้าได้สิบตัวนี่เท่ากับปลาช่อนเท่าแขนตัวหนึ่ง
แล้ว
แล้วนะครับเดี๋ยวไป ที่อื่นเนาะ ใช่ไหม มันมีอีกใช่ไหม
มีอีก
ถ่ายด้านหน้ามั่งครับ
สุดยอด มีแต่ไซส์นี้เลย
ไปเดียวกันเลยโอ้ถ่ายยากหน่อยครับ เพราะว่า เดินถอยอ่ะ ไปข้างหน้าดีกว่า
เจ๋ว
ตัวใหญ่ครับมีแต่ตัวเป็นๆนะไม่มีตัวตาย ก็ยังดีเอาไปเลี้ยงไว้ ก็โต <laughs> พอได้กิน ดูไม่ถึง ห้านาทีมั้ง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอ้นี่ก็พันกันนี่
โอ้
หลุด
หลุดนะครับ
อืม
ถ้าดูประมาณสี่ห้าทุ่มเมื่อวานก็น่าจะ ถูก โอ้โหตัวนี้ถูกแล้วนะครับ เห็นดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว ดิ้นหรือหลุดก็ไม่รู้ หลุดหรือมั้งเงียบ ปลาตัวใหญ่อีกแล้วนะครับ
โอ้ ใหญ่ใหญ่
<laughs> ใหญ่กว่าเก่านิดนึง นี่
เริ่มใหญ่กว่าเดิมแล้ว
ใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า ปักไว้นี่แหละ
ไม่ฟัง ไม่เอาสัก
นี่นะครับโอ้โห ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นไปแล้วนะครับนี่ เริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆ เราไปดูต่อนะครับ ว่า จะถูกไหม
อยู่ครับอยู่เหมือนเดิม
นี่ นี่นี่ปลาไหลนะครับยาวๆนี่ เหยื่อนะครับไม่ใช่ปลาไหล เป็น ไส้เดือน แต่เริ่มหนาวแล้วอาจจะไม่มีปลา ปลามันไม่หากินแล้วมันจะลงแล้ว
อันนี้เอาสลุดอยู่อยู่ บนต้นข้าวเลย
มันมันสลัด
ดิ้นใหญ่ ดิ้นแรง
ผักสลัด ข้าวลมแล้วนะครับนี่ก็แมวน้ำออกเลยดูสิ
อืมเหนื่อยอยู่
เอาไว้ทำมะเขืออะไรไม่รู้ ถ่ายไม่ได้ดูคนเลยนะครับดูแต่ทางนะกลัวตกคันนา
อืม
ว่างเปล่า
เงียบ มัด
กริบ
ไป อีกที่หนึ่ง
อีกทีนะครับ ว่า อันนี้มันมีมันมีอะไรนะโพนเยอะ ต้นไม้
โอ้ยข่าวนี่ล้ม ยังไม่ออกรวงเลย
อืมเออ ทีจะออกแล้วท้องแล้วแต่ไม่เปิดน้ำทิ้งสักที
อืมท้องแล้ว
ยังจะเอาน้ำอีกอยู่
น้ำ
ตรงนี้ไม่ได้ใส่ โอ้ตรงนู้นลืม ใส่ทีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเบ็ดมันเยอะ กลัวไม่หมด ไม่ได้ถ่ายอะไรไม่ใช่ ถ่ายแต่ ใส่เบ็ดอย่างเดียวข้างหน้านี้ แล้วเบ็ดกบเราจะถ่าย ให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเราได้ใส่
ตรงนี้ใส่ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยจะกินเบ็ดเท่าไหร่ เพราะว่ากบเดี๋ยวเริ่มหนาวแล้วครับ น่าจะเยอะนะครับกบปีนี้
เยอะตก
ก็ปลามันก็จะ ไม่ค่อยกินเบ็ดแล้ว มัน
อาหารเยอะ
อาหารเยอะแล้ว มันอาจจะลงไปหา ที่ลึกๆ กินอิ่มแล้วก็ไปหาที่อยู่ ลงไปแล้ว ลงห้วยลงหนองแล้ว อยู่ตามสระ
โอ้อยู่เหมือนเดิม
เหยื่ออยู่นะครับ
นี่ อ๋อเอ๊ะ โอ้ต้นข้าวในท้องใหญ่เลย
ต้นใหญ่ ดีสวยครับ
เยอะยาก ต้นใหญ่ สูง
อยากเดี๋ยวก็ล้มอีกแหละ ปีนี้ ยังไม่ ล้มนะครับเดี๋ยวพอมันออก รวงมาก็
โอ้ยไปมัดไว้ดูสิ อืม
แต่ไม่ถูกนะครับพันกัน พันต้นข้าว
ไอ้โบ ทำพันซะ
พลิกไปทางโน้น เออ ยังไงก็ติด นี่ก็ได้ได้เยอะนะครับแต่ตัวเล็กหน่อย
ยอด เฮ้ย เงียบ
เงียบกริบเลยนะครับ ไม่น่า มีนะครับ
ปลาไม่กินเยอะแล้ว ตรงนี้
ปลาไม่กินแล้ว ช่วงน้ำท่วมมันก็หากินเองเยอะ เหยื่อเยอะ โอ้รอยสุนัขเนี่ยเยอะแท้ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับช่วยกด ถูกใจหน่อยนะครับ ช่วยๆกัน ไม่รู้ให้กดทำไมก็ไม่รู้นะครับกดตามเขาไปครับ สวัสดีครับ